ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระปรีชาสามารถ และพระอัจฉริยภาพเป็นที่ประจักษ์ในด้านวิทยาศาสตร์ ก่อกำเนิดเป็นพระปณิธานอันแน่วแน่ ในการนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการวางรากฐานการดำเนินงานด้านต่างๆ เพื่อพัฒนาประเทศชาติ และยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรในทุกถิ่นฐานอย่างยั่งยืน ด้วยพระวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลว่าควรมีการผลิตและพัฒนาบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ทรงก่อตั้งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ขึ้นเป็นสถาบันอุดมศึกษาในกำกับของรัฐ ตามพระราชบัญญัติราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เมื่อปีพุทธศักราช 2559 เพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนการสอนและการวิจัยขั้นสูงที่จะสร้างบัณฑิตและพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ มุ่งเน้นการจัดหลักสูตรที่มีความสำคัญและตอบสนองต่อความต้องการของประเทศ โดยเฉพาะสาขาวิชาที่ยังขาดแคลนและมีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อสังคมไทยและนานาชาติ ทางด้านการแพทย์ การสาธารณสุข วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี วิทยาศาสตร์สุขภาพ ภายใต้ปรัชญาเป็นเลิศเพื่อทุกชีวิต
หลักสูตรใหม่ของโครงการจัดตั้งคณะวิทยาศาสตร์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์คือหลักสูตรนวัตกรรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่สนองพระปณิธานของศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในการที่จะ นำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์และวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยนำไปให้เกิดประโยชน์ ต่อ ประชาชนไทย สังคมไทยในด้านของสุขภาพ และสิ่งแวดล้อม หลักสูตรนี้ ยังเป็นหลักสูตรที่สนองความต้องการของประเทศชาติด้วย เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าประเทศเราเนี่ยจะมีความเข้มแข็งทางด้านการบริการสุขภาพ แต่ในด้านของการวิจัยและนวัตกรรมทางด้านสุขภาพ เรายังขาดอุตสาหกรรมทางด้านของการผลิตเครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ วัสดุทางการแพทย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการบุคลากร ทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่จะเข้าสู่ระบบวิจัยและนวัตกรรม หลักสูตรนี้จึงเป็นหลักสูตรที่มีโครงร่างของหลักสูตรเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ แต่ว่านำเอาศาสตร์ทางด้านวิจัยและนวัตกรรมเข้ามา สอดแทรกขณะเดียวกันเนี่ยก็จะนำเอาศาสตร์ที่ทันสมัยทางด้านของดิจิทัลเทคโนโลยีศาสตร์ทางด้านของการบริหารจัดการและผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาผสมผสานกันด้วย
หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ หลักสูตรใหม่ พุทธศักราช 2567 ภายใต้โครงการจัดตั้งคณะวิทยาศาสตร์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ โดยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นอกจากนี้จากการสำรวจความคิดเห็นต่อหลักสูตร ในความต้องการเรียนของนักเรียน และการใช้บัณฑิตของหลักสูตรของผู้ประกอบการ โดยคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พบว่าเป็นหลักสูตรที่มีผู้ให้ความสนใจเรียน หรือใช้บัณฑิตในระดับมากถึงมากที่สุด ซึ่งสอดคล้องกับแผนด้านการอุดมศึกษา เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนของประเทศ พุทธศักราช 2564 ถึง 2570 มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ ทักษะ และสมรรถนะทางการวิจัย นวัตกรรม ด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ ตั้งแต่ต้นทางในระดับปริญญาตรี พร้อมทั้งมีคุณธรรม จริยธรรม ใฝ่เรียนรู้ตลอดชีวิต และจิตสาธารณะ โดยมีเป้าหมายผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ทางด้านวิจัย สู่อาชีพนวัตกร และนักวิจัยในอนาคต
วิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยจะต้องเรียนเกี่ยวกับวิชาทางด้านกายวิภาคศาสตร์นะครับสรีรวิทยา พยาธิวิทยา เภสัชวิทยา พิษวิทยา หรือว่าจุลชีววิทยา ความแปลกใหม่อีกอันหนึ่งคือเราแยกออกเป็น2 track ครับ1คือนักศึกษาเนี่ยสามารถจะเลือกเรียนแนวทางที่เน้นในการทำวิจัยกับอีกอันหนึ่งเลือกที่จะเรียนทางด้านสหกิจศึกษาได้นะครับ ซึ่งจะไปแยกกันตอนชั้นปีที่ 4 เด็กที่เลือกเรียนสหกิจศึกษาเนี่ยในชั้นปีที่4เนี่ยเขาจะได้ไปอยู่กับผู้ประกอบการทั้งปี อันนี้คือหัวใจสำคัญ ส่วนเด็กที่เรียนทำเกี่ยวกับเรื่องวิจัย ชั้นปีที่4เนี่ยเขาจะทำวิจัยทั้งปีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาทำในราชวิทยาลัยนะครับทำในห้องแลบปฏิบัติการของเรา สุดท้ายเนี่ยจำนวนหน่วยกิตรวมก็เท่ากันนะครับ อยู่ที่ 124 หน่วยกิตนะครับ บัณฑิตที่จบออกไปเนี่ยถ้าเขาอยากจะไปต่อในหลักสูตรอื่นๆที่เกี่ยวข้องจะเป็นประโยชน์ 2 ทางด้วยกัน คือ 1 นำความรู้ไปต่อยอด แล้วก็เข้าใจเนื้อหาได้มากขึ้น 2 ในบางวิชาเนี่ยสามารถนำไปเทียบหน่วยกิตทำให้ระยะเวลาในการศึกษาของเขาเนี่ยก็จะลดลงได้
นอกจากการต่อยอดด้านการศึกษาต่อแล้ว บัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรนี้ยังสามารถประกอบอาชีพได้อย่างหลากหลาย อาทิ ผู้ช่วยวิจัย นักวิจัย นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ในหน่วยงานภาครัฐ เช่น มหาวิทยาลัย กระทรวง ทบวง กรม โรงพยาบาลรัฐบาล รวมถึงเป็นนักวิจัยอิสระ หรือนวัตกรผู้ผลิตนวัตกรรม ให้กับหน่วยงานภาคเอกชน ซึ่งเป็นที่ต้องการอย่างมากนอกจากนี้ยังเป็นเส้นทางสู่การเป็นผู้ประกอบการด้านการแพทย์ เช่น บริษัทยา เวชภัณฑ์ เครื่องมือแพทย์ ห้องปฏิบัติการวินิจฉัยด้านการแพทย์ได้ในอนาคต
คุณสมบัติที่จำเป็นของนักเรียนที่จะเข้ามาในหลักสูตรนี้หนึ่งจะต้องเป็นคนที่อยากจะเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ อยากจะมีความรู้เกี่ยวกับการทำวิจัยนะครับ มองเรื่องของการสร้างนวัตกรรม ซึ่งเป็นความต้องการของประเทศ คนที่จะเรียนจะต้องมี passion ทางด้านนี้นะครับ ก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถเรียนไปได้ด้วยดีและประสบความสำเร็จนะครับ อันที่2คือควรจะเป็นนักเรียนที่เรียนทางด้านสายวิทยาศาสตร์นะครับ การรับสมัครเนี่ยเราจะมีทั้งหมด 3 ช่องทางก็คือ 1 แฟ้มสะสมผลงานหรือ portfolio นะครับ อันที่ 2 เป็นรับระบบโควต้านะครับ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือเป็นระบบ admission ซึ่งสามารถดูได้ตามประกาศของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
หลักสูตรนี้ตอบสนองความต้องการของประเทศชาติ ตอบสนองความต้องการของนักศึกษาเองที่จะเข้าสู่สายวิชาชีพ แล้วก็มีความหลากหลายในอนาคตได้ ผมขอเชิญชวนนะครับ เข้ามาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และช่วยกันพัฒนาประเทศชาติของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
เพราะที่นี่คือสถาบันแห่งการเรียนรู้ คิดค้นและต่อยอด สร้างคน สร้างผลงานวิจัย มุ่งสู่การสร้างนวัตกรรมทางการแพทย์ที่เป็นเลิศเพื่อทุกชีวิต